มาแนะนำทีมในการต่อสู้ Aurora win rate 70% บวก เงื่อนไขตัวละครอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมดีติงแล้วก็ไม่มีลิลลี่นะ ไม่ได้ใช้ แล้วก็จะใช้เป็น Tsukiyomi เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครกันนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ด่าน Aurora ถือว่าเป็นหนึ่งด่านที่มีความสำคัญแบบมากๆนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้ drop โมดูล late game ยิ่งโมดูลที่บวก speed และบวกเอฟเฟกต์ ACC เนี่ยสามารถใช้ได้แบบยาวมากๆ เพื่อใครจะทำ speed หลังบวก 200 การที่มีพวกโมดูลอันนี้จะมีความสำคัญและจำเป็นแบบสุดๆ แล้วก็ยัง drop เซตพวกโมเมนตัม drop เซต Fury เป็นเซตสำคัญด้วยเช่นกันนะครับ ทุกเซตเลยของดันนี้และเป็นเซตที่สำคัญในการ PVP ได้อีกด้วยนะครับ แต่การลงบอกเลยว่าไม่ง่ายนะ ยากเหมือนกัน เพราะในส่วนของบอสในระดับ Inferno Aurora จะสร้าง damage ให้กับรูปแบบ Hollow หรือก็คือสีเขียวนะครับ 200%ด้วยกัน แล้วก็จะลดผลของเอฟเฟกต์ลดเกจทั้งหมดลดลง 60%ที่สำคัญจะอยู่ที่สถานะนี้ของเขานะครับ เขาจะแปะโล่ที่เราต้องฮิวเลือดให้เกิน ไม่งั้นเราก็จะโดนลด damage ที่ทำได้ถึง 90%และหลายคนเนี่ยที่ทำ damage เบาก็จะติดสถานะตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้าสู่การต่อสู้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน เปิด turn มาสังเกตที่บอส หลังจากที่บอสใช้ skill ปุ๊บเราก็จะมีสถานะตรงนี้ อันเนี้ยในกรณีที่เราไม่ฮิวเกินกว่าแต้มที่เขากำหนด เราก็จะสร้างความเสียหายได้แบบโคตรเบานะครับ ก็คือตีบอสไม่เข้า จากนั้นตัวฮิวของเราเนี่ยจะมีความสำคัญแบบมากๆในด่านนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาฮิวแล้วก็ฟื้นฟู โดยหลักๆแล้วก็จะเป็น pattern แบบนี้นะครับอ่ะเนี่ยก็ให้ดูก่อนปึ๊บให้ดูก่อนนะพอมาถึง turn ของดีติ้งเห็นไหมเอาฮิวเสร็จปุ๊บก็จะโดนล้างพวกสถานะตรงนี้ออก ต้องขึ้นอยู่กับ Lingluo ด้วยนะครับ อันนี้จะมีความสำคัญแบบมากๆ ถ้าไม่มีตัวฮิวเลยอ่ะ อันนี้เล่นยากหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องอัปเกรดเลเวลของ skill ค่อนข้างสูงนะ แต่เงื่อนไขในการผ่านด่านนี้นอกจากทีมนี้ก็ยังมีทีมอื่นอาจจะง่ายมากกว่านี้นะครับ แต่ทีมนี้ก็จะมีความยากในหลาย ๆ เงื่อนไขนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู มาพูดถึงตัวละคร damage หลักเพื่อให้เพื่อนๆไม่ถอดใจกันก่อนดีกว่า นั่นก็คือดิติงนะครับดิติงถ้าเป็นไปได้ให้หาโมดูลเซตโมเมนตัมเซตนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อทำการโจมตีทุก debuff หรือการควบคุมที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายเนี่ยจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นถึง 6%ซึ่งบอสเราจะเน้นการแปะ debuff ให้เยอะที่สุด ตรงนี้ก็เลยจะดึงประสิทธิภาพความแรงมาได้สูงแบบมาก ๆ เราต้องใช้เอฟเฟก12 ของเขานะครับ เพราะเซตนี้จะยิงได้ประมาณ110,000ใช่ไหมแต่เซตนั้นจะยิงได้120,000กว่าๆหรืออาจจะถึง130,000 140,000เลย เราจะจบได้ง่ายมากกว่านี้เยอะ ต่อมาในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ แน่นอนพลังโจมตีมีค่า cri damage cri rate ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะหาสัตว์เลี้ยงในรูปแบบไหน ตัวละคร DPS หลักจบไปนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่มีความสำคัญมากนั่นก็คือ Lingluo โดย Lingluo เราจะทำ speed ให้สูง ถ้าเป็นตัวละครที่ speed สูงที่สุดในทีมได้เลยยิ่งดีนะครับ เพราะอย่างน้อยก็เอามาทำการ heal ฟื้นฟูในทีมของเราได้ เพื่อจะล้างพวก debuff ในกรณีที่ตัวอื่นๆ เรายังทำไม่ได้ถึกมากพอหรือโมดูลเราอัพไปไม่ได้เยอะ แล้วก็อาจจะต้องอัปเกรดเลเวลของ skill 1ให้เต็มถึงเลเวล 5 ด้วยนะครับ เพราะอันนี้จะสามารถเพิ่มระยะเวลาผลพิเศษที่ช่วยเพิ่มในการฟื้นฟู SP ได้ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทำเลือดเยอะนะครับ เพราะว่าเขาจะ heal ตาม Max SP ของเป้าหมายอยู่แล้วสำหรับ skill 1แล้วก็ให้ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นซูเปอร์โนวานะครับ ถ้ามี speed แล้วก็ buff immu ด้วยก็จะดีแบบมากๆ ถ้ามี speed นะ ในกรณีที่เรามีซูเปอร์โนวานะครับ ช่องที่ 2 ใส่เป็น speed ช่องแรกเป็น SP ช่องที่ 3 แล้วแต่ได้เลย อาจจะเป็นลด damage หรือเราจะใช้เป็นอันนี้นะครับ เมื่อเรามอบ heal หรือโดก็จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ให้กับเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับ เก็บได้ถึง5 stack ดีแบบมากๆ ตัวละครถัดมา นั่นก็คือนี่ Tsukiyo mi เป็นตัวละครเปิด buff โอกาสการจบเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill ของตัวละครนี้ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นอย่างน้อยเลเวล skill ต้องเป็นเลเวล 3 แต่ถ้าใจดีแล้วก็คือต้องเลเวล 4 นะครับ ถึงจะดีมาก และถ้าเรามีงบหน่อยสามารถทำขึ้น 6 ดาวได้ โดยตัวนี้เราจะทำ speed เป็นอันดับที่ 4 ของทีม เราต้องทำให้ช้ากว่าตัวละคร debuff และก็ตัวละครล้างโล่ แน่นอนโมดูลที่ใช้ speed หลักๆ ได้เลยครับ จะใส่ SP จะใส่ป้องกันได้หมดแล้วแต่แนะนำให้ใช้เป็นมังกรด้วยก็จะดีมาก เพราะจะได้เอามา reset cooldown ของ skill ultimate เราจะได้เปิด buff แล้วก็เร่งเกจเพิ่ม Attack ถือว่า boost ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปใช้ลินลี่ ตัวละครถัดมานะครับ นั่นก็คือไวเปอร์ไวเปอร์เนี่ยเราจะทำความเร็วของตัวละครเขาเป็นอันดับที่ 2 ของทีม แล้วก็ต้องทำ Effect ACC ให้สูงนะครับ เกิน 200%ขึ้น ส่วนถ้าใครมีงบหน่อยก็สามารถอัปเกรดเลเวลของ skill เพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มจำนวน buff ที่ถูกล้างได้ด้วย แต่ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเลเวลของ skill ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเผื่อใครมีวุ้นม่วงไม่พอนะครับทำ speed ให้สูงเข้าไว้ สัตว์เลี้ยงเราจะใช้เป็นหมีเพื่อเอามากันให้เพื่อนในทีม หรือยื้อชีวิตได้ก็จะดีแบบมากๆนะครับหรือจะใส่เป็นมังกรก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราล้าง buff ของบอสไม่ออกก็คือแพ้จะขึ้นอยู่กับการปาดครั้งแรกเป็นสำคัญนะครับเพราะไม่งั้นเราจะต่อ combo ไม่ได้ยังไงทีมก็ยื้อไม่ได้นานอยู่ดี เพราะเราจะไม่ได้เล่นทีมยื้อเราเน้นไปทางทีมจบไวใส่ใจทุกรายละเอียดแฮ่ไม่ใช่ละถัดมาจะเป็นตัวละคร debuff นะครับนั่นก็คือไดนาไดนาเราจะทำ speed เป็นอันดับ 3 รองลงมาจากไวเปอร์นะครับโดยก็จะทำ effect ACC เนี่ย 200%ขึ้นไปนะแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อัปเกรดเลเวลของ skill ให้ถึงเป็นเลเวล3นะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม debuff ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ crit damage โอกาสติดจะสูงมากขึ้น ถ้าทำ effect ACC ให้สูงมากขึ้นกว่านี้ได้เลยยิ่งดีนะครับแล้วก็ใส่เป็นมังกร อันนี้ก็จะช่วยได้ เพราะหลักๆเราจะเอามาป้าย debuff เนี่ยแหละครับก็น่าจะมีประมาณนี้ในส่วนของตัวละคร ถึงแม้ว่าทีมนี้เงื่อนไขจะเยอะหน่อย แต่ก็ทำให้เราเล่นสนุกได้หลายแบบอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการต่อสู้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ Lingluo speed นำเป็นอันดับ 1 อันดับ2ไวเปอร์นะครับผมเรียงเพื่อให้ดูได้แบบง่ายๆ อันดับ 3 จะเป็นไดนาอันดับ 4 จะเป็น Tsukiyomi เพื่อเอามาเป็นตัวละครเปิด buff ให้ดีติงเนี่ยโจมตีแล้วก็จะได้ buff โจมตีด้วยดีติงเราจะเป็น speed อันดับที่ 5 นะครับถ้าเป็นไปได้เสริมเพิ่มเติม speed เพิ่มเติมอีกเล็กน้อย อาจจะอยู่ประมาณ 70 ด้านหลังได้เลยยิ่งดีนะครับแต่เชียร์ให้ไปใช้เซตโมเมนตัมนะอันนั้นจะดีมากกว่า โดยแน่นอนนะครับเราก็จะ mark บอสหลังจากที่เราโดนโจมตีปุ๊บเนี่ยเราก็จะติดพวกสถานะ dot เดเผื่อเวลานั้นเรายืนไม่ไหว ก็เลยต้องให้ Lingluo เพื่อมาเปิดก่อนนะครับ จะได้ชำระล้าง ส่วนไวเปอร์อันดับ 2 เราก็จะทำการแปะ ลดพลังโจมตี แล้วก็เนี่ยครับ ในกรณีที่แปะลดพลังโจมตีไม่ติดด้วยลด speed ไม่ติดด้วย อันนี้อาจจะมีความหยาบนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะดึงประสิทธิภาพของเซตโมเมนตัมมาให้สูงเนี่ย debuff ต้องเยอะ หลังจากนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย Tsukiyomi เขาจะโยนแล้วก็ดีติงทำการโจมตี จากนั้นเนี่ย Lingluo ก็จะทำการ heal นะครับ หลักๆก็จะเป็นแบบนี้ และหมีก็จะมาเปิดโล่นะครับ แล้วก็ไดนาจะแปะ debuff อีกเนี่ยครับทำให้ monster เนี่ยโดน damage ได้แรงขึ้นนะครับ นอกจากเราจะซวยจัดๆ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แปะแปะ โดยพื้นฐานแล้วรอบนี้ ถ้า damage ถึงหรือใส่เซตโมเมนตัมอ่ะจะจบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไม่ได้ยื้อขนาด มารอบหลัง ไม่งั้น โอกาสผิดพลาดในเรื่อง damage ก็จะสูงขึ้น เราก็จะตีไม่เข้าบางรอบนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมาเก็บตกได้นิดหนึ่งก็ตาม โดยระยะเวลาของทีมนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดวงในการแปะ debuff โอกาสการผ่านก็เลยจะอยู่ประมาณ 70% บวก แต่ถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างสูงนะครับ เผื่อใครไม่มีรินลี่แต่มีตัวประมาณนี้เราสามารถไป up skill แล้วเป็นตัวละครที่ได้ใช้แน่นอน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ Aurora Inferno part นี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ พลังงานเริ่มหมด ถ้าติดหลาย buff แบบนี้แจ่มเลยนะครับ แล้วก็ mark เปี้ยงเปี้ยง อันนี้เกือบ120,000แล้วก็เปิด buff อีกรอบนึง เล็งเกตตีธรรมดา Lingluo heal ด้วย skill 2โดน skill ของบอสปล่อยครับ ไม่ต้องสน ไวเปอร์ตีเกาะ ไดน่าแปะ debuff รู้สึกมันไม่ติดด้วย <laughs> งานเริ่มมาแล้วครับ ปาดเข้าไปทีหนึ่งลด speed แล้วก็ แปะแปะ ชุบ เห็นไหมประมาณนี้ 1 นาทีนะครับ 3 ดาวได้เลย